อำลาช่องเจ็ดสามีป่วยมะเร็งบ้านนิหน่าติดทะเลสาบ อยู่ในวงการข่าวกีฬามาอย่างยาวนานสำหรับผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างนิหน่า สุฐิตา ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี มีผลงานมาแล้วมากมาย โดยเจ้าตัวเริ่มต้นเข้าสู่วงการจากการแสดงละคร และโดยฝีมือการแสดงที่ไม่เป็นสองรองใครทำให้เจ้าตัวกลายมาเป็นที่รู้จักและขวัญใจแฟนละคร ภายหลังค่ะได้ผันตัวมาเป็นผู้ประกาศข่าวมากฝีมือ ส่วนด้านความรักนั้นเจ้าตัวใช้ชีวิตคู่กับสามีพิธีกรหนุ่มชื่อดัง อย่างแบงค์พัชระมานานกว่า สิบ ปีแล้ว ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นไปด้วยดี มีบุตรที่น่ารักด้วยกันถึงสองคนอย่างน้องแพทริกและน้องริต้า เมื่อไม่นานมานี้ฝ่ายชายไม่สบายต้องทำการรักษาตัวนานกว่า สอง ปีกว่าจะหายดี คงเป็นเพราะว่าได้กำลังใจดีจากฝ่ายหญิงที่ทำหน้าที่ภรรยาที่ดีคอยอยู่เคียงข้างและดูแลสามีอย่างไม่ห่าง ในที่สุดก็ได้มีโอกาสชมบ้านหลังใหญ่ติดทะเลสาบของเจ้าตัวและสามี ซึ่งสวยงามและบรรยากาศดีไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเดิมเป็นที่ดินของคุณพ่อสามีที่ยกให้เป็นของขวัญหลังจากที่ทั้งคู่วิวากัน เพื่อใช้สำหรับสร้างเรือนหอของทั้งคู่ เพราะว่าวิวและอากาศดี ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทั้งคู่อยู่ที่คอนโด แต่พอบ้านหลังนี้เสร็จก็ย้ายเข้ามาอยู่ ซึ่งฝ่ายชายเป็นคนออกแบบเองทั้งหมด แม้จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานานหลายปี แต่ความหวานของทั้งคู่ก็ไม่เคยลดลงเลย เรียกได้ว่าชีวิตของเจ้าตัวตอนนี้ลงตัวและมีความสุขไม่น้อยเลย กลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบอย่างมากเลยล่ะค่ะ